สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูจันทพรแสงดี วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของคำกริยาค่ะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ คำนามคืออะไร นักเรียนจำได้ไหมคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สิ่งที่เป็นรูปธรรม นามธรรม เช่น พ่อ แม่ ป้า น้า ลุง พี่น้อง แมว ลิง สุนัข เป็ด ไก่ ตะกร้า ไข่ โต๊ะ เก้าอี้ หมวก วัด โรงเรียน ความรัก ความสามัคคี ความดี แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ คำสรรพนาม คำสรรพนามเป็นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ ที่กล่าวไปข้างต้น แล้วจะไม่กล่าวซ้ำอีก เช่น ดิฉัน ผม คุณ ท่าน มัน แบบนี้เป็นต้นค่ะ คำกริยาหมายถึงอะไร คำกริยาเนี่ยเป็นคำแสดงอาการ การกระทำ บอกสภาพของคำนามหรือคำสรรพนามเพื่อให้ได้ความนะคะ เรามาเล่นทายคำจากภาพกันดีกว่าค่ะ เรามาดูนะคะว่าการกระทำต่อไปนี้เป็นคำกริยาอะไร พร้อมแล้วเรามาเริ่มภาพที่1กันเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้แสดงการกระทำอะไรอยู่คะ ถูกต้องค่ะ เขากำลังวิ่งอยู่นะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพที่2 ผู้ชายคนนี้แสดงการกระทำอะไรอยู่คะ ใช่ค่ะ เขากำลังกินอยู่นะคะ ภาพต่อไปค่ะ ผู้ชายใส่เสื้อคลุมสีแดง เขาแสดงการกระทำอะไรคะ เขากำลังเต้นนะคะ กำลังเต้น ภาพต่อไปกันเลยค่ะ เด็กคนนี้ค่ะ เขาแสดงอาการอะไรคะ เขากำลังร้องไห้นะคะ ภาพต่อไปค่ะ ผู้หญิงคนนี้ใส่ต่างหูสองข้างไม่เหมือนกันด้วย กำลังแสดงการกระทำหัวเราะนะคะ หัวเราะ ต่อไปค่ะ การ์ตูนตัวนี้ล่ะคะ แสดงการกระทำอะไรเอ่ย ใช่ กระโดดนั่นเองนะคะ ซึ่งคำกริยาที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันเนี่ยมีมากมาย คุณครูก็เลยยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ว่าคำต่อไปเนี้ยเป็นคำกริยาที่เราพบเจออยู่ ได้แก่อะไรบ้าง วิ่ง กิน เล่น เดิน นอน บิน กระโดด หัวเราะ ว่ายน้ำ ยิ้ม สัก ซัก แบบนี้เป็นต้นค่ะ จริงๆแล้วยังมีอีกมากมายหลายคำเลยนะคะที่เป็นคำกริยา ซึ่งคำกริยาแบ่งออกเป็น 5 ชนิด แต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรียน 2 ชนิดก็พอค่ะ ได้แก่ อกรรมกริยา และสกรรมกริยา ไม่คุ้นหูกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ฉะนั้นเรามาดูความหมายของอกรรมกริยากับสกรรมกริยากันดีกว่าค่ะ อกรรมกริยาคืออะไร อกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็เป็นอาการที่มีความสมบูรณ์แล้วค่ะ ตัวอย่างประโยค เช่น นกบิน นักกีฬาวิ่ง เด็กหัวเราะ น้องนอน คำเหล่านี้ ประโยคเหล่านี้เป็นอกรรมกริยา เขามีความหมายสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับค่ะ ต่อไปสกรรมกริยา ก็คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ เพื่อให้ประโยคจบอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เรามาสังเกตประโยคต่อไปนี้กันดูนะคะ แม่ทอด ทอดอะไรล่ะคะ ไม่เห็นเข้าใจเลย พ่อซื้อ ซื้ออะไรล่ะ ชาวประมงจับ จับอะไรกันน่ะ ไม่รู้เลย จะสังเกตได้ว่า ถ้าเราไม่มีกรรมมารองรับ ประโยคเหล่านี้เราจะเห็นว่ามันได้ใจความที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเปลี่ยน เป็นประโยคต่อไปนี้ล่ะ แม่ทอดไข่ดาว พ่อซื้อรถยนต์ ชาวประมงจับปลา นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อมีกรรมมารองรับ จะทำให้ประโยคได้ใจความที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ เป็นสกรรมกริยานั่นเอง ก็คือจะต้องมีกรรมมารองรับ เพื่อให้ได้ประโยคที่สมบูรณ์นั่นเอง เอาละค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคน เมื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำกริยาไปแล้ว คงจะเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ทำใบงานได้ แต่ถ้าหากว่านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจ ก็ให้ย้อนกลับไปดูอีกสักหนึ่งรอบ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ จะได้กลับมาทำใบงานเรื่องคำกริยาได้อย่างถูกต้อง คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำกริยา โดยให้ระบายสีให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ และอีกใบงานหนึ่ง เป็นเรื่องของการแต่งประโยคพาเพลิน ฝากให้นักเรียนกลับไปแต่งประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ด้วย และนำมาส่งคุณครู อาจจะถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์หรือนำมาส่งในวันที่เราเปิดเทอมพบกันก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ